พาเที่ยวสมุทรสงครามกับ 10 จุดเช็คอินกินเที่ยวเมืองแม่กลองแบบ one day trip จะมีที่ไหนบ้างมาดูกัน เริ่มต้นวันแวะสักการะท้าวเวสสุวรรณกันก่อนที่วัดจุฬามณี วัดเก่าแก่ที่สายมูเขารู้กัน เชื่อว่าหากได้มาขอพรจะช่วยให้โชคดีมีทรัพย์ และเนื่องจากเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในสมุทรสงครามเสาร์อาทิตย์คนนี้แน่นสุดๆ อีกหนึ่งพิกัดสายมูวัดบางกุ้ง อยู่ไม่ไกลจากวัดจุฬามณีนะคะ ไฮไลท์ก็คือโบสถ์ปลกโพ จะมีต้นโพปกคลุมโบสถ์เกือบทั้งหลังบรรยากาศดูขลังสุดๆ เชื่อกันว่าหากเข้ามาไหว้พระในโบสถ์ปลกโพแห่งนี้ จะช่วยพลิกชีวิตเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้ จากนั้นแวะถ่ายรูปชิคๆกันที่อาสนวิหารพระแม่บังเกิด เป็นโบสถ์คาทอลิกที่สวยงามอีกแห่งในไทย โดดเด่นด้วยศิลปะแบบโกธิกสร้างด้วยอิฐเผา ประดับด้วยกระจกสีต่างๆ สวยอลังจริง และถ้าใครหิวแล้วแวะทานข้าวกันที่ตาลพวา ร้านอาหารบรรยากาศในสวนมะพร้าว ใครที่โหยหาธรรมชาติแนะนำที่นี่เลยนะคะ เมนูอาหารก็น่าทานมากๆ ครบจบทั้งคาวหวานและเครื่องดื่ม ทานเสร็จแวะย่อยถ่ายรูปพายเรือเล่นกันได้ด้วยนะ หรือใครแวะตลาดน้ำท่าคา แนะนำร้านเสน่ห์ท่าคา อีกหนึ่งคาเฟ่บรรยากาศดีริมน้ำร่มรื่น feel good น่าแวะมาคลายร้อนกันสุดๆ ทางด้านอาหารก็อร่อยฉ่ำน่าทานทุกเมนู ทั้งขนมไทยเบเกอรี่ก็คือจัดเต็มมากๆ อิ่มท้องแล้วไปต่อกันที่ตลาดร่มหุบ ซึ่งถือเป็น Unseen Thailand ที่เที่ยวยอดฮิตของชาวต่างชาติเลยนะคะ ที่นี่นอกจากจะมารอดูรถไฟแล้ว ยังช้อปปิ้งของในตลาดได้เพลินๆเลย ของดีแม่กลองอย่างปลาทูหน้างอคอหักก็มีที่นี่ด้วยห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วไปนั่งกินลมชมวิวกันต่อที่ดอนหอยหลอด ที่นี่ก็มีทั้งตลาดของกินของฝาก มีที่นั่งโซนหน้าหาดมาให้ปูเสื่อปิกนิกกันด้วย จะเตรียมมาเองหรือเช่าก็ได้ผืนละ 20 ลมพัดดีจัง บรรยากาศชิลสุดๆค่ะขอบอก หรือแวะทานมื้อเย็นกันที่ร้านอาหารบ้านขุนทวี ร้านอาหารไทยริมแม่น้ำแม่กลอง บรรยากาศเก่าๆ สไตล์ colonial สุดคลาสสิก เสิร์ฟความอร่อยด้วยอาหารไทยแท้รสชาติดั้งเดิม และอาหารซีฟู้ดรสแซ่บเขาก็มีนะคะ เหมาะจะพาครอบครัวมาทานด้วยกันที่สุดเลย หรือถ้าบ้านไหนมุ่งจะมาทานอาหารทะเลโดยเฉพาะแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ริมเขื่อนมินิ อาหารอร่อยสดให้เยอะ มีเมนูให้เลือกสั่งเลือกทานหลากหลาย ราคามิตรภาพสุดๆ ร้านดีที่คนในพื้นที่บอกต่ออ่ะพูดไปก็ไม่เท่ากับมาลองด้วยตัวเองนะคะ ปิดท้ายกันที่ตลาดน้ำอัมพวา ไฮไลท์ของการมาเที่ยวสมุทรสงครามเลยค่ะ ไปช่วงเย็นๆ อากาศไม่ร้อนเดินสบายมาก ตลาดเปิดทุกวันนะคะ แต่จะคึกคักเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ สายเที่ยวสายตะลุยกินต้องไม่พลาด
วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับของดีของเด็ดจากจังหวัดเล็กๆ ที่ไม่ธรรมดาเลย นี่เลยจังหวัดสมุทรสงคราม รู้ไหมที่นี่เขามีสินค้า GI ถึง 5 อย่าง อัตลักษณ์ท้องถิ่นแบบเต็มร้อย อย่างแรกส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงคราม หวานฉ่ำ หอมสดชื่น เปรี้ยวนิดๆ แบบมีเสน่ห์สุดๆ ต่อมาลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงคราม ลูกแน่นเนื้อแห้ง รสหวานละมุนหอมจนใจละลาย พริกบางช้างสีสันจัดจ้าน แต่ไม่เผ็ดจี๊ดนะ เหมาะกับอาหารชาววังมาก แล้วก็ต้องพูดถึงปลาทูแม่กลอง หน้างอคอหัก แต่รสชาติไม่เคยงอแง เนื้อมันแน่นอร่อยขั้นเทพ สุดท้ายเลย เกลือสมุทรแม่กลอง ไม่เค็มจี๊ดเหมือนที่อื่นนะ รสชาติกลมกล่อม เค็มนวลๆเหมาะสำหรับสายทำอาหารตัวจริง สมุทรสงครามมีสหกรณ์ 23 แห่ง และกลุ่มเกษตรกร 1 แห่ง ที่จดทะเบียนดำเนินงานอยู่ สหกรณ์การเกษตร 7 แห่ง สหกรณ์ประมง 3 แห่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ 5 แห่ง สหกรณ์บริการ 6 แห่ง สหกรณ์เครดิตยูเนียน 2 แห่ง และกลุ่มเกษตรกร 1 แห่ง สหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัด และสหกรณ์การเกษตรอัมพวาจำกัด ได้รวบรวมสินค้า GI ส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงคราม ไปยังเครือข่ายทั่วประเทศ สหกรณ์การเกษตรนาเกลือสมุทรสงครามจำกัด ขึ้นทะเบียน GI เกลือสมุทรแม่กลองแล้ว และยังมีสมาชิกสหกรณ์ที่ได้ขึ้นทะเบียนสินค้า GI ลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามอีกด้วย ในปีนี้สหกรณ์ประมงแม่กลองจำกัด ได้รับเลือกให้เป็นสหกรณ์ดีเด่นระดับชาติประจำปี 2568